โรงเรียนบ้านพะไลงามสง่า แหล่งอบรมปัญญาสว่างไสวัย เราเพื่อนพ้องน้องพี่ภาคภูมิใจ ซาบซึ้งในคุณค่าสถาบัน รุ่งทองกวาวคุ้มภัยให้อบอุ่น เหลืองแดงทวีคูณพลังสร้างสรรค์ ปัญญาดีกีฬาเด่นเน้นนำชีวัน ยึดมั่นพัฒนาสามัคคี
โรงเรียนบ้านพะไล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า หมู่ หก ตำบลหัวทะเล อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวน สามร้อยสิบเก้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน โรงเรียนบ้านพะไล ได้ดำเนินการสถานศึกษาปลอดภัย นักเรียนบ้านพะไลอบอุ่น ภายใต้การบริหารโดย นายชัยวัฒน์ คารมกลาง ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะครู ร่วมมือกันดำเนินการด้านความปลอดภัยของโรงเรียน ให้มีความพร้อมความสามารถ ป้องกันและแก้ไขสถานการณ์ปัญหาของนักเรียน ทั้งภัยด้านอุบัติเหตุ ภัยด้านอุบัติภัย ภัยด้านสังคม ภัยด้านสุขภาวะอนามัย และภัยจากสัตว์และแมลงมีพิษ มาตรการป้องกันและแก้ไขด้านอุบัติเหตุ โรงเรียนบ้านพะไล ได้แบ่งพื้นที่ความปลอดภัยเป็น สาม ระดับ สีเขียวหมายถึงพื้นที่ปลอดภัย สีเหลืองหมายถึงพื้นที่เฝ้าระวัง สีแดงหมายถึงพื้นที่อันตราย ตรวจสอบโครงสร้างและส่วนประกอบของอาคาร ตลอดจนอุปกรณ์ที่ติดตั้งในส่วนต่างๆของอาคารอย่างสม่ำเสมอ ปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนให้สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย หมั่นตรวจสอบความปลอดภัยของสระว่ายน้ำอย่างสม่ำเสมอ ปรับปรุงซ่อมแซม เปลี่ยนอุปกรณ์ห้องน้ำห้องส้วมที่ชำรุดให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ มาตรการป้องกันและแก้ไขด้านอุบัติภัย ซ่อมแซมระบบระบายน้ำ ขุดลอกสระน้ำเพื่อกักเก็บน้ำ ตัดแต่งกิ่งไม้ ต้นไม้ให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ติดตั้งถังดับเพลิงทุกอาคารเรียน และจัดให้มีเวรยามรักษาความปลอดภัยในโรงเรียน มาตรการป้องกันและแก้ไขด้านสังคม ส่งเสริมและพัฒนาครูให้มีความรู้และศักยภาพด้านความปลอดภัย ประสานงานกับผู้ปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ความช่วยเหลือในการดูแลนักเรียนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง จัดกิจกรรมเสริมสร้างทัศนคติที่ดีให้กับนักเรียน เกี่ยวกับการใช้ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตที่เหมาะสมและถูกต้อง มอบหมายหน้าที่ครูประจำชั้น ควบคุมความประพฤตินักเรียน ติดตามสอดส่องดูแลพฤติกรรมของนักเรียนที่มีปัญหา เพื่อหาแนวทางแก้ไข และให้ความช่วยเหลืออย่างจริงจัง มาตรการป้องกันและแก้ไขด้านสุขภาวะอนามัย จัดให้มีการคัดแยกและฝังทำลายขยะ จัดให้มีเครื่องกรองน้ำดื่มระบบ อาร์ โอ ควบคุมดูแลระบบโภชนาการโดยใช้ไทยสคูลลันช์ จัดอบรมนักเรียน ครู และบุคลากรเกี่ยวกับโรคอุบัติใหม่ อุบัติซ้ำ และการป้องกัน จัดหาอุปกรณ์เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ เจลแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย และอุปกรณ์การพ่นฆ่าเชื้อ เพื่อใช้ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาจากสัตว์และแมลงมีพิษ กำจัดแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษเพื่อให้มีความปลอดภัยแก่นักเรียน ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง เมื่อเกิดเหตุต้องมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำส่งสถานพยาบาล การดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากความไม่ปลอดภัย โรงเรียนได้จัดให้มีการทำประกันอุบัติเหตุทุกคน ครูประจำชั้นมีการเยี่ยมบ้านนักเรียน และประสานงานเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อให้การดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากความไม่ปลอดภัย กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ของโรงเรียนบ้านพะไล ได้ดำเนินการตามแผนงานที่กำหนดไว้ เพื่อบรรลุผลสำเร็จตามที่ได้ดำเนินการมา เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคลากรและชุมชนสืบต่อไป